นะครับ ใส่เพลาล้อหลังนะครับ L50 ต้องเคยยกนะครับ ถ้าไม่เคยยกนี่ก็จะลำบากนิดนึง เราต้องเล็งน็อตสตัดก่อนนะครับ
ตกสูบเลย
อยู่ว่าเอาหัวเบิด
แล้วเป็นใส่วะ
เดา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  ละเดา
มันเป็นอย่างมัวเบิดแห้ง
อีหลีแล้ว
นี่ครับ คอนตอกไว้นี่
คานบนนะครับ คานบนจะถอดอะไรบ้างครับ ถอดชุดข้างหน้า ข้างหลัง
เดี๋ยวบอกว่า
ถอดเสาหลังคานะครับ
นี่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 